ตัดด้ามไม้กวาดให้เบิ่ง ไม้มันแห้งมันก็เฮ็ดยาก การตัดด้ามไม้กวาดก็ เอาเม็ดกับแปดสิบสิบเซนเด้อจ้า เม็ดหนึ่งกับแปดสิบเซนมันอีได้มาตรฐานจ้ะ มันอีได้มาตรฐาน ของ ด้ามไม้กวาดจ้ะแล้วก็ก็มาโซะ เฮ็ดไว้เป็น พันสองพันด้ามเด้อค่ะ ให้มันได้ปึ้มปีหนึ่ง ไอ้โดนก็อีตัดไว้ก่อนแล้ววันวันอีเฮ็ดแล้วก็ค่อยมา โซะเอาอีกไหมเท่านึงเพราะว่าเฮ็ดคนเดียวมันเฮ็ดบ่ไหวจ้ะ <laughs> เฮ็ดอันดามนี้แล้วเราเดี๋ยวรุ่นอีไปทายการทำไม้กวาดอีให้เบิ่งใหม่ วันนี้เราก็มาบัก บักไว้บงบงโค้งหอ ถ้า บักเสร็จแล้วเราก็เอาไปแช่น้ำ บักให้มันเป็นแบบนี้ พอข้างๆ บักให้มันเป็นแบบนี้จ้ะแล้วเราก็เอาไปแช่น้ำก่อน ถ้าว่ามันสดอยู่เราก็จัก เริ่มจักเลยก็ได้ค่ะถ้ามันสด แต่ว่าแห้งแล้วมันก็จะแข็งเด้ จักจักจนอ่อนนะคะ จักจนมันเส้นอ่อนเส้นเรียบๆคือไม่ตอก ให้มันได้แลง่ายมันจัง อีโค้งจ้ะ นี่เราก็เอาไปเซน้ำ จักเสร็จแล้วก็เอาไปเซน้ำ เอาไว้ เพื่อมาเฮาเฮ็ดลูกมาซะนี้ให้มันอ่อนนี่มันยังบ่ได้เซน้ำมันก็บ่อ่อนเด้อ ถ้ามันบ่อ่อนเฮากระทบให้มันจนอ่อนพุ่นน่ะอ่อนให้มันเละได้ จ้ะ เดี๋ยวยายล้นอี พาไป เบิ่งอีกขั้นตอนหนึ่งเด้อจ้า เมื่อนี้ก็ตัดด้าม เมื่อยแล้ว ตัดแล้วก็อีได้เอามา กล่องไว้ซะนี้ นี่เพิ่งจะได้สองร้อยกว่าหนึ่ง ตีแคมก็ยังมาแล้วเฮียได้น้อยเดียว เดี๋ยวแดดฮ้อนๆแล้วอย่าล้นก็อี มาตีแคมไม่เฮียหนึ่ง เดี๋ยวเราก็อีมาทำไม้กวาดให้เบิงมาบอกวัสดุอุปกรณ์ที่ว่า เอ่อเตรียมไว้เฮ็ดเนาะมีหยังเดค่ะ มาเบิงกันเลยค่ะ นี่นะคะมีมีด้ามมีด้ามไม้ไผ่นะคะ มีด้ามไม้ไผ่ แล้วก็มีดอกหญ้านะจ๊ะ มีดอกหญ้าดอกหญ้านี่ก็ต้องเอาไปแช่น้ำก่อนค่ะ ลิเป็นกำๆก็ต้องเอาไปแช่น้ำก่อน ถ้าบ่แช่น้ำมันก็อี บ่อ่อนจ้ะมันอีเป็นมันอีแข็งแล้วมันอีหัดบ่เน้นจ้ะ แล้วก็มีนี่จ้ะมีเชือก เชือกนี่ก็ เตรียมไว้ค่ะ มาซื้อมาเป็นม้วนๆซะนี่เราก็มาว่าเอาก่อนอีเฮ็ดแต่ละด้ามก็ ว่าซ่องว่ากับอีไม้แค่นหนึ่งเด้อค่ะมันอีได้ด้ามหนึ่งพอดีจังบ่ได้ต่อข้างกลาง แต่ว่าผู้ใดเฮ็ดสั้นก็ต่อได้อยู่จ้ะบ่เป็นหยังค่ะ พอเราดึงออกมา ดึงออกมาว่าแล้ว ได้ซ่องว่ากับแค่นหนึ่งแล้วเราก็เอามาผ่าจ้ะ มาผ่าครึ่งให้มันเป็นเส้น เส้นหนึ่งได้ซ่องได้ซ่องด้ามเด้อค่ะเราผ่าเป็น ได้ซ่องเส้นจ้ะ เดี๋ยวป้าอีมา อ่าบอกวิธีเวลาจับลูก ก่อนเตรียมการที่เฮาอีเฮ็ดไม้กวาดมันอีได้ไวขึ้นนะคะมันก็เฮาก็มาจับเป็นลูกๆให้เท่ากันเด้อค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยค่ะ เดี๋ยวกันเดี๋ยวยายล้นตั้งกล้องกัน เออลืมบอกบามีนี่จ้ะ พอเฮาหำแล้วแล้วเฮาก็มีขี้สี ขี้สันเขาเอิ้นขี้สันเฮาไปซื้อมาจ้ะแล้วก็มาผสมกับน้ำมันยาง ผสมขุนให้มันเข้ากัน ให้มันเป็นเหนียวๆแบบนี้แล้วเราก็เอาไว้ทาเด้อจ้าทำเสร็จแล้วก็เอาไปทา ทำเสร็จแล้วก็เอาไปทา ทาตรงนี้จ้ะทาให้มันเน้นให้มันเหนียว อันนี้ยายล้นทาแล้วยังไม่ได้ทาด้ามต้องซื้อสเล็กมาทาอีกไหม แล้วก็ทำอันน้อยๆเป็นตะมุตะมิ มื่อนี้เพิ่งจะได้สามด้ามทาแล้วก็เอาไปตากแดดก่อนค่ะ ตากแดดให้ แห้งจังค่อยเอามาทาเตรียมมัดที่เอาไปค่ายจ้ะ เดี๋ยวยายล้น ตั้งกล้องใหม่กัน ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะ แล้วก็มาเก้มัดเนาะ อันนี้เอาแช่น้ำไว้แล้วค่ะแช่น้ำไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง วิธีการก่อนเฮาอีเฮ็ดเฮาก็มาจับ จับเป็นลูกๆให้มันเท่ากันทุกลูกเลยค่ะยี่สิบลูก จับไปเป็นลูกๆแบบนี้ ให้ได้ยี่สิบลูก จะได้ทำไม้กวาดได้ด้ามหนึ่งจ้า จับไปเป็นลูกๆให้ได้ยี่สิบลูกกันเด้อค่ะ มันยังบ่ได้มาจับ ไล่เทีย เอาอีได้ เอามาคัดสั้นคัดเอา ให้มันลูกเท่าๆกันถ้าลูกบ่เท่ากันเวลาเราไปเฮ็ดมันก็อี บ่เท่ากันจ้า